เบื่อชีวิตจึงคิดที่จะมาตกปลาวู้ฮู้เป็นไงเอา แรงแบบฟาดเบ็ดผมนะโคตรรุนแรงแล้วตกปลาได้เรียบร้อยนะ แม่การประกอบสัมมาอาชีพของเรารอบนี้เนี่ยทำให้ได้ไป114 บาทสามารถอัปเกรดได้ด้วยเอาเป็นน้ำหนักแล้วกันตรงสีฟ้ามันจะทำให้จมลึก จัดมาตะขอมันจะจมลึกได้ดีขึ้นปั๊บ perfect โอ้โหจังหวะนี้ต้องตกปลาแบบลงมาได้ลึกและเจอปลาดีขึ้นเว้ยเฮ้ยฮัลโหล ว้าวคูณ3ไปสิตอนนี้มี 1,400 แล้วเอาเป็นนักตกปลาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นสีแดงจัดมาเฮ้ยคูณ3ได้ด้วยเรียบร้อยแล้วก็จากนั้น ปั๊บ perfect บ้าดาโอ้ยดูสิคันเบ็ดโอ้โห คันเบ็ดมีไฟลุกนะแล้วก็อุ้ยผ่านดินมาด้วยอุ้ยมาได้ไกลขึ้นเว้ยเฮ้ยชึบชึบปลาใหม่ปลาใหม่ปลาใหม่โอเค จะเห็นว่าเมื่อกี้บอลลูนถึงก็แบบแตกเลยเว้ยอุ้ยเหลือปลาอีกตัวหนึ่งผมก็จะได้ unlock ตัวละครใหม่เว้ยงั้นก็อีกรอบหนึ่งเกรด ปึ๊บ โดน โดนบอลลูนแล้วก็แบบเด้งกลับเว้ยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอตัวนี้เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งสวย ตอนนี้จะตกปลาได้แค่3ตัวเว้ย แล้วก็ปลดล็อกตัวละครใหม่เป็นหมีแล้วก็จากนั้นจะทำการอัปเกรด อันนี้ละกัน Resistance นะจะทำให้ตกปลาได้มากขึ้นจากปกติ3นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณ3ว่ะได้เวลาขายวิญญาณละจัดไปแล้วก็ไปเลยเกรดว้าวปรับ ชนโขดหินและเด้งกลับมาปรับแถวเรือประมงว่ะมาได้ลึก30กว่าเมตรเว้ยปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อย9ตัวบ้านะ <laughs> ตกไม่ครบ11ตัวอุ้ยแต่ว่าได้มา400กว่าบาทขายวิญญาณเรียบร้อยทำให้ตอนนี้เนี่ยมีเงิน 1,500 แล้วก็ rebound มันจะทำให้ hook เนี่ยเด้งดีขึ้นเอาดีเปล่าวะเดี๋ยวยังไม่เอาอันนี้ก่อนแล้วกันน้ำหนักเรียบร้อยนะแล้วก็ ไม่เป็นไรนะไม่ perfect ก็ได้โอ้แล้วเด้งแบบอย่างไกลนะปับ เฮ้ยเจ๊เอ้ยกุ้ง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 อดกุ้งเลยไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้ยตัวไหนก็เอามาเหลือ1ตัวไม่ ได้มา596ขายวิญญาณกันรัวๆเอาเป็นน้ำหนักแล้วกันแล้วก็ perfect ว้า ปับโอ้โหอย่างแรงนะเด้งดีขึ้นเว้ย เด้งดีเด้งดี เด้งเด้ง เหมือนกับเอวเราเลยเด้งดีเด้งจังเฮ้ยชึบชึบกุ้งเฮ้ยตัวใหม่สวยเฮ้ยปลาวัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอามาให้หมดโอ้โหบอกเลยรอบนี้งานดีรวยโอ้ย1,200ฮะแจ็คพอตแจ็คพอต คูณ20โอ้ my god 25,000 ทำให้ตอนนี้แบบตกปลาได้เยอะขึ้นแล้วมีปลาอะไรก็ไม่รู้มีปลาวัวปลาใส่แว่นแล้วก็มีกุ้งด้วยเงิน 26,000 ผมขอทำการ summon ผมขอทำการอัปเกรด strength แล้วก็คูณ 3 ด้วยแล้วก็มี 5,000 เอาเป็นน้ำหนักแล้วก็จัด rebound มาเรียบร้อยจากนั้นก็ทำการ ปึ๊บ เพิร์ส โอ้ยอุ้ยอุ้ย ตกปลาทีหนึ่งแม่งรบกวนแบบชั้นบรรยากาศโลกมากนะองค์การนาซาแบบจะปล่อยจรวดเนี่ยต้องติดต่อมาหาผมก่อนไม่งั้นจรวดที่ปล่อยไปเนี่ยเจอคันเบ็ดผมแน่นอนเอ้ย900บ้านะจากนั้นเอาเป็นน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยมันจะทำให้แบบตกปลาตัวใหม่ได้เว้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงหรือว่าเอ้ยเอา พลาดไปอย่างน่าเสียดายอัปเกรดคูณ3จัดมาจาก 115% นะทำให้ตอนนี้กลายเป็น 130% แล้วมันคูณ3ยังไงเหมือนแบบบวกมา 15% น่ะอ๋อคือ 5% คูณ3อะไรงี้ปะแล้วก็ค่อยแบบมาบวกกับของเก่าน่าจะอย่างนั้นมั้งนะเอาเป็นน้ำหนัก ไม่เคยจะ perfect นะแต่ว่าโดนจรวดนาซาเข้าไปในจังหวะนี้แล้วทำให้เหยื่อล่อของผมนั้นกระเด้งกระดอนถอยหลังมาแล้วก็ทำให้ผมนั้น11 ตัว เย่ปึ๊บ perfect บ้าบอ ว้าว ปึ๊บอุ้ยลงดินแล้วก็เด้งไปหนึ่งทีนะชนบอลลูน โอ้ยเก็บไปแล้ว2ห่อนะเอ้ยแล้วเจอนี้ด้วยเนียนแคท จังหวะนี้ต้องเอาให้ได้สวยเจอปลาทูน่าหรือเปล่านะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บอยากจะได้ปลาตัวใหม่มีปลาซูชิด้วยสวยมากเอาแหละจังหวะนี้นะเราจะต้องอิ่มหมีพีมันกันทุกคนว้าว คูณ3ไปเรียบร้อยนะทำให้ตอนนี้ได้เงินมา 5,500 และปลดล็อกตัวละครใหม่ฮะเป็นปลากระป๋องนักตกปลานี่แกฆ่าเผ่าพันธุ์เดียวกันเหรอวะเนี่ยทำให้ตอนนี้นะ strength คือ 160% แล้วก็จังหวะนี้ perfect บ้าดาเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนนักตกปลาจ้า เด้งไปรัวๆเด้งกลับมาทำไม โอ้ my god เฮ้ยมีปลามงกุฎนะเมื่อกี้ เดี๋ยวพยายามหลบเอาปลามงกุฎปลามงกุฎอยู่ไหน ปลามงกุฎเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงไม่ใช่ปลามงกุฎนะแต่ว่าเป็นกุ้งทองคำ เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะปลดล็อกตัวละครใหม่หรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นกุ้งแบบ skin ทองคำใช่ไม่ได้ปลดล็อกปลาอะไรใหม่เลยคือ skin ทองคำเนี่ยมันน่าจะแบบทำให้ได้ราคาดีขึ้นแค่นั้นแหละแล้วก็ล่วงน้ำมาครับผมจังหวะนี้เหมือนว่าจะมีปลาใหม่นะเป็นปลาไหลโอเคแล้วก็ปลาใหม่หรือเปล่าน่าจะใช่นะเก็บมาให้หมดเจอปลาวัวครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมสามารถจับปลาได้ทั้งหมด18ตัวนะทุกคนเรียบร้อยการเงินตอนนี้ก็เลยเป็น 2,500 แล้วก็จากนั้นอัปเกรด strength เอ้ยไม่เอาเอาเป็นความลึกตัวละครใหม่คลิกปล่อยพลังไปตรงแบบด้านนอกสุดมันจะสูงไหมคูอีกแล้วบ้าดาโอ้เริ่มเห็นดวงดาวแล้วเว้ยว้าวแล้วเมื่อกี้แบบชนเศษอุกกาบาตเด้งไปอย่างดีนะและในจังหวะนี้นั้นก็เหมือนว่าจะได้ปลาใหม่อีกแล้วนะปลาแว่นก็มาครับผมเรียบร้อยนะไปเลยเฮ้ยปลาลูกชิ้นหรือเปล่าปลาส้มเก็บมา โอเค และตอนนี้ก็ได้แจ็คพอต 1,900 คูณ <laughs> แจ็คพอตไม่คุ้มเลยรอบนี้แล้วก็อัพ rebound ชึบมา อุ้ยเจอดาวเคราะห์ที่แบบเป็นวานด้วยเป็นวานอวกาศแล้วจังหวะนี้นะก็เด้งลงมา แล้วก็จะทำให้ผมนั้นได้ปลาใหม่ไหมก็ไม่เป็นปลาไหลฮัลโหล ไม่เอาละงั้นรอบหน้าเอาเป็น perfect แล้วกันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บได้มา 2,100 อัพให้ resistance จัดมาแล้วก็ perfect ไปแซ่ โอ้โห ระเบิดอย่างสวยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปแบบหาหลุมดำเลยเหรอโอ้ย โอ้โอ้ แม่งเด้งอย่างสุดนะไม่ค่อยลึกเลยโอ้ยปลาใหม่ปลาใหม่ปลาใหม่หรือเปล่าน่าจะใช่นะไม่คุ้นปลาตัวสีแดงๆ โอเค เจอแบบ Nyan Cat เต็มไปหมดเลยปึ๊บ ปั๊บ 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 3,100 คูณ 3 ให้ความลึก perfect โอ้โหระเบิดไป2ทีนะและจังหวะนี้เด้งไปชิงไปอย่างไกลครับผมปรับโอ้โหการ rebound แม่งอย่างสุดอย่างเถื่อนเด้งไปรัวๆนะความไกลในตอนนี้คือ 1,700 แล้วนะ 1,800 แล้วโอ้ยเด้งโดนเรือแล้วกลับมาปลาใหม่เพียบครับผม โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้ปลาอะไรไม่รู้เอ้ยเจอปลาแมวด้วยแล้วเก็บปลาแมวสวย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 เฮ้ยอะชึบอะชึบปั๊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 บนี่ไงโอ้ยปลาทองโอ้ไม่เจอปลาแบบปลาดูดจวบด้วยเมื่อกี้โอเค 4,000 คูณ 3 ไปถ้าตกมังกรได้ก็น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย คูณ 3 ให้ strength โอเค perfect ไปสิปับปับไปโอ้โห3ดอกครับผมโอ้โหอุกกาบาตก็อุกกาบาตเถอะเอ้า เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยโคตรเศร้า เกรด โอ้โอ้โอ้เจอหลุมดำด้วย องศามันไม่ได้ไงเจอปลาชมพูเจอปลาแว่นโอเคปลาชมพูน่าจะเป็นตัวใหม่มั้งนะ เฮ้ยเอ้ยปลาขนมปังหรือเปล่าโอเคปลาลูกชิ้นก็มาครับผมตอนนี้ผมตกปลาได้ทั้งหมด19ตัว ได้เงินมา 1,900 โอเคสำหรับด้านบนเนี่ยปลดล็อกหมดแล้วนะตอนนี้จะเหลือแค่ด้านล่างเท่านั้นคูณ3ให้ strength เรียบร้อยปรับเข้าให้เกรดนะว้าว เอ้ยเด้งไปสวยมากนะ โดนบอลลูนแล้วบอลลูนไม่แตกนะแต่ว่าบอลลูนรั่วแล้วตอนนี้ก็ล่วงน้ำมาเรียบร้อย ทำให้ตัวผมนั้นไม่เจอปลาใหม่อะไรเลยน่าจะใช่มั้งนะมีแต่ปลาเก่าแต่ว่าด้านบนเนี่ยจะมีปลาสีทองสังเกตที่ด้านซ้ายมือมันจะมีบอกอยู่แล้วนี่ไงล่ะปลาสีทองเรียบร้อยนะปลา skin ทองคำ ทำให้ตัวผมนั้นได้เงิน 4,700 เกต ไม่นะ โดนจรวดนาซาไม่โดนเว้ยโอเคปรับ เด้งโดนบอลลูนครับผมปรับเข้าให้ปลาใหม่หรือเปล่าปลาสีชมพูไม่แน่ใจ เอ้ยเมื่อกี้ปลาใหม่นี่ไง น่าจะใช่มั้งแล้วก็นี่ไงปลาใหม่ปลาใหม่ปลาใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ปลาใหม่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับผมจังหวะนี้บอกเลยการเงินค่อนข้างดีได้มาทั้งหมด 4,100 ใช่จริงด้วยนะเป็นปลาใหม่เลยแล้วก็ตอนนี้จะเหลือปลาอีกแค่2ตัวเท่านั้นเอาเป็น strength แล้วก็อัพเป็น resistance แล้วก็ คู ว้าวโอ้โหปล่อยแบบคูนี่คือกากมากตัดทิ้งไป ปึ๊บ perfect เป้า ว้าวผ่านหลุมดำแล้วก็เมื่อกี้โดนจรวดของนาซาครับผมบอลลูนถึงก็แตกรัวๆปึ๊บปลาใหม่ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยปลาใหม่ใกล้ชั้นอยู่ตรงไหนอยู่ด้านบนนะนี่ไงนี่ก็เป็นปลาใหม่นะเป็นปลาดุกเพราะว่าปลาดุกมีหนวดน่าจะใช่มั้งนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ความลึกอะยิ่งลงไปลึกมากเท่าไหร่นะผมเดาว่าน่าจะเจอปลาตัวสุดท้าย เรียบร้อย 5,100 สำหรับตอนนี้ก็ตกปลาได้เกือบหมดทุกตัวแล้วจะเหลือเพียงแค่มังกรเท่านั้นเอาเป็นสเตรง โอ้มาแล้วรอบนี้มันจะต้องได้แล้วเรียบร้อยนะอันนี้คืออะไรเนี่ยปลาไดโนเสาร์เหรอ ไอเราก็นึกว่าแบบเป็นมังกรเฮ้ยแล้วก็เจอปลาทองด้วยเรียบร้อยนะสำหรับรอบนี้ ผมสามารถเก็บปลาได้ครบทุกตัวแล้วและทำให้ผมนั้นได้เงิน 7,400 ปลดล็อกตัวละครใหม่นะเป็นกวางนักตกปลาโอเคสำหรับตอนนี้ก็เก็บปลาได้ครบทุกตัวแล้วดังนั้นจงดูนะป่าปื้มนี่คือการปาคันเบ็ดที่จะทะลุไปถึงอวกาศเพื่อตามหาความจริงของจักรวาลนี่คือ perfect ว้าวโอ้ตอนนี้แบบสูงกว่าหลุมดำไปเรียบร้อยนะแล้วเมื่อกี้อะไรแตกไปไม่รู้แตกไปรัวๆครับผมอยากจะขึ้นไปด้านบนอย่างนั้นแหละเจอจรวดนาซาแบบกำลังขับหนีอยู่ด้วยเจอไดโนเสาร์เหมือนเดิมนะ โอ้ เมื่อกี้ดาวอะไรวะน่ะโอ้ได้อยู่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 เด้งไปอย่างนั้นแหละไม่อยากจะลงไปข้างล่างเว้ยอยากจะแบบขึ้นไปด้านบน อยากจะรู้ว่าไปสูงสูงเนี่ยแล้วเจออะไรบ้างทำให้ตอนนี้ strength คือ 325% ละเกรดบ้านะ โอเค ปรับเขาให้นั่นแหละดีมากเจอดาวเสาร์ดาวศุกร์ด้วยหรือเปล่าวะเมื่อกี้เด้งไปอย่างนั้นแหละอย่างชอบนะอย่าลงน้ำใช่ใช่โอ้ยเจอวิถีวงโคจรของอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหรือว่ามันวนรอบโลกวะ เห็นเหมือนแบบเป็นเส้นๆด้วยอ่ะเพราะว่า strength อะเยอะขึ้นแล้วไงแรงมันก็เลยเยอะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม